สวัสดีครับ ผมโกโก้ chainatsound จากจังหวัดชัยนาท วันนี้มาแนะนำลำโพง แปด นิ้ว เฟรมหล่อ FACT Audio รุ่นใหม่ล่าสุด ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นลำโพงเสียงกลางที่มีมิดเบส นอกจากหล่อแล้ว ก็เสียงดีด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงแรก จะให้ฟังกันแบบ ที่ยังไม่มีซับเบสนะครับ นี่ครับดูจากโปรแกรม นะครับ แล้วก็เสียงกลาง จูนความถี่หาพาไปที่ แปดสิบ เฮิรตซ์ เดี๋ยวฟังกันครับ ดูกันชัดๆอีกรอบนี้ครับ เดี๋ยวไปดูงานติดตั้ง ในรถ Revo Cab ของคุณอภินนท์ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจาก พัทยาชลบุรี เพื่อมา chainatsound เพื่อต้องการเสียงดี วันนี้พามาชมงานติดตั้งแผงประตูแบบเปิดหน้าลำโพง ขนาด แปด นิ้วเลยนะครับ กระจกขึ้นลงได้ปกติ แล้วช่วงต่อไป มาฟังแบบมีซับเบสกันครับ ถ้าสนใจ งานติดตั้ง ที่ได้มาตรฐาน เสียงกลาง ที่มีมิดเบส จากลำโพง FACT AUDIO รุ่นใหม่ล่าสุด เชิญพบกันที่chainatsound จังหวัดชัยนาท หวังว่าจะได้พบกันนะครับ สวัสดีครับ